เมื่อการเป็นครูของนางเอกสาวสวยของเราคือความฝันตั้งแต่สมัยเด็กเธอเองก็เลยมีความตั้งใจว่าจะทำทุกวิธีเพื่อจะให้เด็กเรียนจบไปแบบมีคุณภาพไม่เป็นภาระสังคมนะครับ เปิดเรื่องมาก็จะเป็นคุณครูสาวสวยของเรานี่ครับเพิ่งจะลุกจากที่นอนจากนั้นเธอก็เลยเดินไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวสักพักหนึ่งก็เลยมานั่งทำใจอยู่ก็คือนางเอกของเราเนี่ยเพิ่งจะได้บรรจุเป็นคุณครูนะครับแล้วโรงเรียนที่เธอสอนนะครับเป็นโรงเรียนชายล้วนแล้วเด็กๆเนี่ยค่อนข้างจะเกเรหนักมากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไม่อยากให้นางเอกของเราสอนที่นี่เลยนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็มีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับว่าเธอเองอยากจะเป็นคุณครูที่ดีก็เลยอยากจะลบคำสบประมาทที่ทุกคนเคยพูดไว้นั่นเองนะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับคุณครูสาวสวยของเราก็ได้มาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็นั่งคุยกันโดยที่ไม่สนใจเลยนะครับจนคุณครูของเราก็ได้บอกไปว่าทุกคนมันได้เวลาเรียนแล้วนะเลิกคุยกันได้แล้วแต่เด็กๆก็ไม่ได้สนใจนี่ครับแถมยังถามคุณครูกลับด้วยนะครับว่าคุณครูครับถ้าพวกผมตั้งใจเรียนแล้วคุณครูจะการันตีได้ไหมว่าพวกเราจบไปแล้วจะมีอนาคตที่ดีผมว่าเรียนหรือไม่เรียนพวกผมมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับใครๆก็รู้ว่าโรงเรียนเราเนี่ยมันมีแต่เด็กไม่เอาทานจากนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เฮกันนะครับแล้วทุกคนก็คุยกันแบบไม่สนใจจนนางเอกของเราก็ออกอารมณ์โมโหนะครับก็เลยได้ฟาดโต๊ะไปทีนึงจากนั้นเด็กๆก็เลยเริ่มเงียบคุณครูของเราก็เลยได้ทำการสอนไปแล้วหลังจากที่นางเอกของเราสอนเสร็จนะครับก็เดินมาจ้าเก๋กับไอ้เด็กหนุ่มคนนึงมันเนี่ยกำลังนั่งทำผิดกฎโรงเรียนอยู่นั่นเองนะครับนางเอกของเราก็เลยเรียกเข้าไปคุยขอเรียกคนนี้เป็นพระเอกเลยแล้วกันนะครับไอ้พระเอกของเรามันก็ได้บอกว่าครูอย่ามาเคี่ยวเข็นผมเลยครับยังไงผมก็เรียนไม่จบหรอกผมเนี่ยโดนพักการเรียนมาตั้งกี่ครั้งแล้วครั้งนี้ครูก็ไปบอกฝ่ายปกครองเถอะครับผมพร้อมที่จะโดนพักการเรียนพ่อแม่ผมก็ไม่ได้สนใจผมหรอกแต่นางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าครูจะไม่ไปบอกฝ่ายปกครองหรอกครูเชื่อมั่นในตัวเธอนะครูเชื่อว่าถ้าเธอตั้งใจเรียนปีนี้เธอจบแน่ๆเธออย่าเพิ่งหมดหวังนะครูจะไม่เหมือนครูคนอื่นๆครูจะใส่ใจพวกเธอทุกๆคนเชื่อครูสักครั้งหนึ่งนะหลังจากที่นางเอกของเราเกลี้ยกล่อมได้พักใหญ่ๆนะครับไอ้พระเอกของเรามันก็เริ่มใจอ่อนแล้วแล้วมันก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับนางเอกของเรานะครับว่ามันเนี่ยจะตั้งใจเรียนให้มากขึ้นตกมาตอนเย็นนะครับระหว่างนั้นนางเอกของเรากำลังจะนอนหลับฝันดีแต่ก็มีคุณแม่นะครับโทรมาหานางเอกว่าให้นางเอกของเราเนี่ยลาออกจากที่นี่ซะแล้วกลับไปแต่งงานที่บ้านแต่นางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าหนูไม่ได้ชอบเขาคุณพ่อคุณแม่จะมาบังคับหนูทำไมเนี่ยจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้ตัดสายไปก็คือนางเอกของเรานะครับเป็นลูกคนที่มีชื่อเสียงมีฐานะสักนิดนึงแต่ว่าตอนนี้บริษัทนะครับมีปัญหานิดหน่อยก็เลยจะให้นางเอกของเรานะครับไปแต่งงานกับลูกชายอีกบริษัทหนึ่งเพื่อจะให้ครอบครัวนั้นนะครับเข้ามาพยุงเรื่องการเงินของบริษัทคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้ชอบผู้ชายคนนั้นสักนิดนึงเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เธอเรียนจบแล้วนะครับเธอเองก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วก็ได้มาเรียนต่อแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับจนเธอเองก็ได้เรียนจบแล้วก็ได้มาสอบเป็นคุณครูนั่นแหละครับแล้วนางเอกของเราเนี่ยก็มีความตั้งใจว่าเธอจะเอาดีด้านนี้ให้ได้2 สัปดาห์ต่อมานะครับความพยายามของนางเอกของเราเริ่มเห็นผลแล้วเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเริ่มจะตั้งใจเรียนกันแล้วนะครับนางเอกของเราก็เลยได้แอบภูมิใจนิดนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วความพยายามของฉันมันไม่สูญเปล่าจริงหลังจากที่เรียนเสร็จก็ได้เวลาพักเที่ยงไอ้พระเอกของเรานะครับก็ได้มานั่งทำแบบทดสอบอยู่ในห้องสมุดแล้วสักพักหนึ่งเพื่อนของมันก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้ถาม นายเป็นอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นนายทำอะไรแบบนี้เลยก็ฉันเรียนมาตั้งหลายปีแล้วไม่มีโอกาสเรียนจบสักทีนึงเลยคุณครูคนใหม่เนี่ยเขาก็ดีมากเลยนะเอาใจใส่เราทุกคนเลยฉันก็เลยว่าปีนี้ฉันจะตั้งใจเรียนให้มากขึ้นอยากจะจบไวๆมีอนาคตที่ดีไอ้เพื่อนของมันก็เลยได้บอกนะครับว่านายเลิกเพ้อเหอะฉันมีข่าวมาบอกจากนั้นพระเอกของเรามันก็เลยถามนะครับว่าเรื่องอะไรไอ้คุณเพื่อนมันก็เลยเริ่มบอกนะครับว่าจริงๆแล้วคุณครูของเราเนี่ยเธอเป็นลูกเจ้าของบริษัทใหญ่ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้สถานะการเงินของบริษัทเขาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มันเป็นข่าวดังมากเลยนะตอนนี้ทางคุณพ่อและก็คุณแม่ของคุณครูของเราเนี่ยกำลังจะให้คุณครูของเราแต่งงานเขาเนี่ยไม่ได้จริงใจกับพวกเราหรอกไม่รู้วันไหนคุณครูของเราจะลาออกแล้วไปแต่งงานก็ไม่รู้เนี่ยพระเอกของเรามันก็เลยตกกระจายนิดนึงนะครับก็เลยได้หยิบโทรศัพท์ของคุณเพื่อนมาอ่านข่าวดูนะครับแล้วก็ได้พบว่ามันเป็นเรื่องจริงตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันหยุดนะครับนางเอกของเราก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านตามปกติแล้วสักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนั่นเลยครับเป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับนางเอกของเราก็เลยมาเปิดให้แล้วก็ได้ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าพระเอกของเรามันก็เลยได้บอกนะครับว่าผมขอปรึกษานิดนึงได้ไหมครับคุณครูนางเอกของเราก็เลยเชิญเข้ามาในบ้านแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เริ่มถามว่าเธอมีอะไรบอกครูได้เลยนะพระเอกของเรามันก็เลยได้ถามนะครับว่าคุณครูเนี่ยเป็นลูกเจ้าของบริษัทใช่ไหมครับนางเอกของเราก็ตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเธอเองปิดเป็นความลับมาตั้งนานแล้วแล้วก็ได้ถามว่าเธอไปฟังใครมาไม่เห็นจะต้องฟังใครเลยครับตอนนี้ข่าวของคุณครูเนี่ยค่อนข้างจะดังมากเลยนะครับใครไม่รู้ก็บ้าแล้วตอนนี้ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อครูแล้วนะครับทำไมล่ะทำไมถึงจะไม่เชื่อครูก็ที่ครูบอกว่าจะทำให้ผมเรียนจบได้จะดูแลเอาใจใส่พวกผมทุกๆคนแต่ข่าวออกมาแบบนี้เท่ากับว่าครูจะทิ้งพวกผมกลางคันออกไปแต่งงานสินะครับแต่นางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าเธอไม่ต้องไปคิดอะไรมากครูก็สอนพวกเธอเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วครูเองจะทำให้พวกเธอเรียนจบให้ได้แต่พระเอกของเรามันก็ได้บอกนะครับว่าข่าวดังขนาดนี้แล้วผมจะเชื่อครูได้ยังไงมันต้องมีหลักค้ำประกันหลังจากพูดจบมันก็ได้พุ่งเข้ามาแล้วหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานางเอกของเราก็มาสอนตามปกตินะครับแต่ระหว่างที่สอนอยู่นี่ครับไอ้เพื่อนพระเอกของเราเนี่ยมันก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้นางเอกของเราดูด้วยนะครับนั่นเลยครับเมื่อวานเนี่ยพระเอกของเรามันแอบถ่ายรูปไว้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วไอ้เพื่อนตัวแสบของพระเอกของเราเนี่ยมันก็ได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าเลิกเรียนแล้วครูไปพบผมที่ห้องเก็บของด้วยนะครับพอตกมาตอนเย็นนะครับหลังจากเลิกเรียนไอ้เพื่อนพระเอกของเราเนี่ยก็มานั่งรออยู่ที่ห้องเก็บของสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ได้เดินเข้ามามันเองก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากตัวมันเองที่ไปเล่าให้พระเอกของเราฟังแล้วพระเอกของเรามันก็เลยกลัวนางเอกของเราเนี่ยจะหนีไปแต่งงานแล้วก็ทิ้งพวกมันไปนั่นเองนะครับพระเอกของเรามันก็เลยตัดสินใจแบบนั้นแต่นางเอกของเราก็ได้ยืนยันกับมันนะครับว่าฉันไม่ไปไหนหรอกฉันก็สอนพวกเธอนั่นแหละพวกเธอตั้งใจเรียนเหมือนเดิมเถอะครับผมจะเชื่อครูนะครับผมจะตั้งใจเรียนแต่ผมเองก็อยากทำเหมือนเพื่อนผมนะครับครูช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมนางเอกของเราก็ปฏิเสธไปนิดนึงนะครับแต่มันเองเนี่ยก็ออกลูกอ้อนซะเหลือเกินจนสุดท้ายนะครับนางเอกของเราก็เลยใจอ่อนนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วนับจากวันนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็เริ่มสนิทกับเด็กๆมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะพระเอกแล้วก็คุณเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนคนไหนที่ดื้อๆนะครับพระเอกของเราเนี่ยมันจะพานางเอกของเราไปสั่งสอนนั่นเอง2 เดือนต่อมาผลการเรียนของเด็กๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็สอนอย่างตั้งใจ แล้วสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนพระเอกของเรามันก็เลยได้บอกกับนางเอกของเราครูครับผลการเรียนของพวกเราดีขึ้นมากแล้วนะครับผมว่าวันนี้เราเลิกเรียนวิชานี้กันเถอะเรียนเป็นวิชาอื่นจะดีกว่าไหมและนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่ามันยังไม่หมดคาบเลยนะแต่ว่าวันนี้พวกเราเบื่อแล้วนะครับครูเองไม่อยากจะตอบแทนที่พวกเราตั้งใจเรียนกันสักนิดนึงหรอครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลยเห็นดีเห็นงามกับเพื่อนพระเอกนะครับนางเอกของเราก็เลยจำใจตอบตกลงนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ1 เดือนต่อมานางเอกของเรากำลังจะออกไปสอนนะครับแต่ว่าก็มีคุณแม่โทรมาว่าวันไหนจะลาออกแล้วมาแต่งงานเนี่ยนางเอกของเราก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่าเธอเองจะไม่กลับไปแต่งงานและตอนนี้การเรียนการสอนของเธอกำลังไปได้ดีด้วยเด็กๆทุกคนมีผลการเรียนในระดับที่ดีมากและบางคนก็สอบติดมหาวิทยาลัยดังด้วยนะคุณพ่อคุณแม่เลิกล้มความตั้งใจเถอะค่ะยังไงหนูก็ไม่กลับไปหลังจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้วางสายแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ